ท่านสาธาชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมณเณรทั้งหลายตอนนี้ไปก็มาฟังเรื่องราวขุปปนาสามาวดีต่อไปเสื <c oughs> ้อแบบเรื่องราวขุปนาสามาวดีตอนนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่บรรณาสามาวดีจะได้รับความดีเลยมีแต่มีการถูกกลั่นแกล้งจาก,กพนางมาคันธียา ฉะนั้นพวกเราเหล่าพู้ตบริษัททุกท่านจงมีความเข้าใจว่าพราะนามสามาวดีก็ดียิงตั้งห้าร้อยก็ดีเป็นพระโสดาบันและเมื่อเป็นพระโสดาบันและยังถูกก่นแกล้งแบบนี้ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังมีร่างกายอยู่ขณะใดที่เรายังมีร่างกายอยู่กรรมท่องสอนในการย่อมให้ผล คือขณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลเดิมสน,นองเราก็มีความสุขกรรมที่เป็นอกุศลเดิมสน,นองเราก็มีความทุกข์ฉะนั้นการเกิดจึงเป็นของไม่ดีจะเกิดกี่ชาติก็ดูพระนางสามาวดีก็แล้วกันพระนางสามาวดีพร้อมหญิงห้าร้อยท่านเป็นประสูดาบันท่านยังถูกกลั่นแกล้งถึงขนาดนี้ ในเมื่อพวกเราทั้งหลายมีความดีเท่าพน,นางสามาวดีแลว้วทุกอย่างก็ไม่ทราบเรื่องที่จะไม่ถูกแกล้งแกล้งนั้นไม่มีเกิดถือว่าเรื่องถูกแกล้งแกล้งนั้นเป็นของธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกและขึ้นชื่อว่าคนเลวอย่างพน,น,าน,นังบางคณยาจะเป็นพน,นางมนนญญางคณยาหลือใครก็าตามถ้าเลวแล้วก็เอาดีไม่ได้ไม่กัน ดังนั้นองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านจึงทรงสอน <c oughs> ว่าอาศวันนาจะพาลาน,นังปันติตาน,นังนจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังครมุตตามังนั่แปลเป็นใจความว่าจงอย่าคบคนเลวจงคบแต่คนดีจงบูชาแต่บคุคคลที่ควรบูชา แล้วก็สําหรับคนเลวนี่ผมลองมาแล้วไม่มีดีแน่ทํำยังไงก็เอาดีไม่ได้สำหรับคนดีก็เช่นเดียวกันยังไงไงท่านคนดีไม่มีเลวเหมือนกันคนดีเราต้องบูชาคนเลวคงเวียงทิ้งไปไม่สนใจกับคนเลวฉะนั้นการสงเคราะห์ก็ควรจะสงเคราะห์เฉพาะคนดีเขาให้เราจึงให้เขาไม่ให้เราจงอย่าให้ เป็นว่าตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวของพระนางสามมาวดีต่อไปผมไม่คนพูดมากดีไม่ดีดยี่พูดป่วยไปอีกเป็นว่าพระน,นางสามมาวดีได้ดีตอนนี้ดีใหญ่รับพรพิเศษ <c oughs> มีโอกาสพบองค์สมเด็จพระบรมาโลกเชชได้ทั้งภายนอกและภายใน แล้วนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรย,ยังส่งพระอนุนมาประจำพระอนุนนี่เป็นพระสําคัญมากจเจริญศรัทธาคนดีมากฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่เป็นพระเป็นเลน <c oughs> และเป็นอมบาสุกอมบาสิกาจงดูตัวอย่างพระอนุนเป็นสําคัญจะเป็นคนเห็นกับตัวใช้ปัญญาให้มากคําสั่งใดๆ รับวาจาจากบุคคลใดเข้าใจวาจาเขาดีปัญญาของคนนี้จะรู้ได้จากการรับคําสั่งหรือว่าฟังคําพูดคนเลวคิดอย่างเดียวว่าฉันจะพูดอะไรใครก็พูดอะไรมาไม่ฟังเราพบกันเยอะตอนนี้ไปก็มาเล่ากันต่อไปเดี๋ยวจะยุ่งใหญ่หมดเวลาไปสี่นาทีแล้ว เป็นนั้นว่าวันนางมันคนยาเจ็บใจหนักจะแกล้งให้มันตายมันกลับได้ดีเป็นกรณีพิเศษหาโอกาสใหม่ถ้าไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาดีกลไม่ได้ด้วยมนก็ต้องเอาด้วยคาถาวัดมีพระห้าหกสิบองค์เขาบอกว่าเป็นวัดร้างอย่างได้อย่างนี้ก็ไม่ควรจะเจ็บใจเพราะเขาเป็นคนเลว เป็นวัดครับเป็นว่าคิดต่อไปวันหนึ่งเป็นเวลาที่พระราชาเสวยน้ําจันทน้ําจันก็คือดื่มเหล้าเขาเรียกน้าจันทำไมจึงเรียกอย่างนั้นผมไม่สาบมันหอมนึกว่าม่ทราบไอเหล้ามันหอมสําหรับคนชอบเมาแต่มันเหม็นสําหรับคนอย่างผมคนอย่างผมกินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิด เวลานั้นนางมาคณิยาคิดได้ว่าคราวนี้ต้องเอานางสามาวดีให้ตายให้ได้จึงได้ส่งข่าวไปถึงท่านอาเวลานั้น,น,นท่านอาเป็นบรโรหิตบอกว่าจงเอาไก่เป็นมาแปดตัวเอาไก่ตายมาแปดตัวแล้วก็เวลามาต้องยืนที่บันไดอย่าเพิ่งขึ้นมาข้างบนเมื่อเรียกขึ้นมาก็จงอย่าขึ้น มาเอาไก่เป็นไก่ตายมาครบอย่างละแปดตัวแล้วก็มายืนที่บันไดส่งข่าวก็เจ้าพนักงานมาเวลานี้เอาไก่มาแล้วพระนางว่าคณิยาก็กราบทูลพระเจ้าเทนว่าทรงสเสวยน้ำจันทร์แบบนี้ถ้าได้แกงไก่ผสมจะดีเจ้าเทินบอกว่าเออดีเหมือนกันนะฉันอยากจะกินเหล้ากับแกงอ่อมไก่ใครจะเป็นคนทา พระนางบางคติยาก็บอกว่าให้พระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยว่างโยไม่มีงานทําก็แล้วแกงก็แล้วกันพระเจ้าเทงก็เห็นชอบจึิงได้ให้สัญญากับเจ้าท่านอาให้เอาไก่เป็นไม่ให้มน,นางสามาวดีว่าขอจงแกงมาถวายพระราชาจะเสวยร่วมกับน้ำจันท์เมื่อบรรดา ่คนที่นําไปนั่นคืออานําไปถ้าคนที่นําไปจะไน่ั้งงานนําไปให้พนางสามาวดีมันเป็นไก่เป็นนี่พนางสามาวดีก็หญงห้าร้อยท่านเป็นบะโสดาบันไม่ละเมิดสินห้าจำไว้นะว่าบะโสดาบันทรงแค่สินห้ายังมีผัวมีเมียได้ก็บอกว่าถ้าไก่เป็นฉันไม่ฆ่า คำว่าเป็นไก่ตายฉันก็จะทำแลนักมางานก็มารายงานบอกเวลานี้พนานสามาวดีไม่ยอมแกงไก่พระเยาคา่ะเพราะไอคนนี้ก็รับจ้างรางวัลเหมือนกันได้รับสิ้นบนจะไม่บอกว่าไก่เป็นไก่ตายเขาไม่พูดว่าไม่ไม่พราะนานสามาวดีกับหญิงห้าร้อยไม่ยอมแกงไก่พระเยาคา่ะนานมางคณิยากก็กราบทูลพระราชาว่าดูที นางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยมันนอกใจพระองค์สั่งให้แกงไก่ถวายพระองค์มันไม่ทำพระเจ้าเทงนก็เฉยก็รู้แล้วว่ามาคันดียาเป็นคนเลวเลยไม่อยากจะเชื่อนางก็พูดต่อไปว่าคำสั่งเขาออกคำสั่งใหม่ให้แกงถวายพระสมณะโคดมพระเจ้าเทนบอกเออก็ดีเหมือนกัน ก็มีคำสั่งบอกว่าให้นางทั้งห้าร้อยแกงไก่ถวายพระสมณโคดมตอนนี้เจ้าอามอบไก่ตายทั้งแปดตัวให้กับคนรับใช้ไปเมื่อไปถึงบ้านางสามาวดีก็ยิงห้าร้อยก็บอกว่าเชิญเลยเถอะถ้าไก่ตายเท่าไรก็ทำาด้ยอมทำเจ้าหน้าที่ก็มารายงานพระนางมาคณียาว่าบระนางสามาวดีพร้อมทำไปเจ้ากัน เพื่อจะถวายพระสมณโคดมแต่เขาไม่ได้บอกว่าไก่ตายตายแล้วพระนามังคันยาวก็กราบทูลพระราชาวดูสิหญิงพวกนี้มันไม่รู้คุณของพระองค์ให้แกงไก่เพื่อพระองค์มันไม่ยอมแกงแต้แกงไก่เพื่อพระสมณคดมมันพร้อมแกงนี่แสดงมันนอกใจมากเพระเจ้าเห็นฟังแลว้วก็เฉย รู้ว่าอีหญิงกาดคนนี้มันเลวแสนเลวก็ช่างปรไล่พระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยเป็นมิตรที่ดีของพระองค์ระองคิดไว้เสมอยังชื่นใจจับใจในความดีว่านางสามาวดีงานนี้ผ่านไปไม่สำเร็จพระนางบางคณิยาก็คิดใหม่วันหนึ่งพระราชากำลังเล่นกีฬา อยู่ในพระราชในพระราชอุทยานยังได้สั่งให้อาให้นำผ้ามาให้ไปที่ปราสาททวนานสามาวดีเปิดคลังผ้าแล้วก็คลังน้ำมันให้หญิงทั้งหมดเข้าไปอยู่ในห้องลั่นกุญแจข้าขงนอกเพระาะหน้าต่างมันเล็กๆออกไม่ได้ แล่นกุญแจข้างดอกให้ผ้าชุบะมันพันเสาแล้วก็จุดไฟเมื่อท่านเจ้าอามาคณิยพรามทําอย่างนั้นหญิงห้าร้อยก็ถามว่าทําเพื่ออะไรเขาวอกว่าขึ้นชื่อว่าพระราจาฐานย่อมมีไัยจากสอดร้อยโลละมอดมันจะกินเสาไม่กินขวาพระราชาสังภาผ้ชุบทมันพันเสากันสัตว์ไม่ขึ้นไปรบก,กวน แล้วขอบรรนางทั้งหมดเข้าไปในห้องห้องใครห้องมันที่อยู่ <c oughs> แล้วะโชมตรูก็เอาใส่กุญแจข้างนอกออกไม่ได้พันเสร็จเรียบร้อยแล้วราดน้ำมันโชวแล้วก็จุดไฟจุดหมดรอบตัวยิงท่าไหลายอยู่ข้างในหนีไม่ได้ พรนางสามาวด,ดีก็ให้อวัยกรรบรรดาหญิงท่านหลายว่าเจ้าท่านหลายจงอย่ากโกรธในมาคานิยาพรา์อย่ากโกรธในใครทั้งหมดการถูกเผาอย่างนี้เราไม่เผาชาตินี้ชาติเดียวเราอาจจะถูกเผามาแล้วในชาติไม่ทุนเพราะกรรมที่เป็นอโอสนขอทุกคนตัดสินใจเพื่อกันห้าจงพิจารณาอาการ32ของร่างกาย ร่างกายนี้ไม่มีอะไรดีอาการสารเสองทั้งหมดมันเป็นสภาพความสรบปลกและไม่เที่ยงแท้แน่นอนจิตที่เราจยาพึงทําก็คือเนะคือปฏิบัติตามคําสั่งสอนองค์สมเด็จพระจินนบวนไม่ยึดถือร่างกายเป็นสําคัญขึ้นเชื่อว,ว่าความตายเป็นธรรมดาของร่างกายทั้งหมด แต่ถ้าเราจะตายคราวนี้ก็ค่อยตายไปอยู่ที่ดีไม่ช่ตายไปอยู่ที่ชั่วถ้าใครทําจิตของตัวให้หม่นหมองโกรธใครคนใดคนหนึ่งหรือว่ามีความวิปิตสารเดือดร้อนจากทุกขเวทนากรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะรุมเราทำาไปอาวาัยวภูมิจงอย่าทำทำใจให้เป็นสุขยิงทั้งหลายเหล่านั้นพิจารณาทุกขเวทนาที่เข้ามาถึง ว่าการเกิดมันไม่ดีอย่างนี้ตามที่องค์สมเด็จพระจินทร์ีทรงสั่งสอนเราทําความดีแสนดีแต่ศัตรูก็มีตลอดเวลาในที่สุดเพลิงก็เผาผลาญหญิงทั้งห้าร้อยตายหมดแต่ว่าก่อนที่จะตายบางท่านก็ยังทรงอยู่ในความเป็นระโสดาบันบางส่วนเป็นพระสกิทาคามีบางส่วนเป็นพระอนาคามี เรียกว่าความดีสูงสุดขึ้นไปเมื่อพระราชาทรงทราบคือพระเจ้า,าเทนทรงทราบว่าป็ะสายของหญิงทั้งห้าร้อยไม่ไฟคิดได้ทันทีว่ากรรมนี้ไม่ใช่ใครแน่นอนต้องเป็นแม่มาคันติยากแกล้งแน่นอนการบราดประหารเขานี้ต้องไม่ใช่ใครแน่ แต่ก็ไม่แสดงการอะไกมารีบวิ่งมาจากสนามกีฬามาถึงก็บัญชาการให้ดับไฟทุกคนก็ทําการดับไฟเมื่อไฟดับเสร็จก็ปรากฏว่าหญิงทั้ง500รมีพนนางสามาวดีเป็นประธานเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันหมดหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ส่งสแสดงพระธรรมเทศนาต่อไป เล่าเรื่องต่อไปว่าพระเจ้าเทนี่เป็นพระราชาตามธรรมดาคนที่เป็นพระราชานี่ต้องเป็นคนฉลาดถ้าไม่ฉลาดก็ไม่มีอำนาจคุมใจคนได้เพราะว่าอีกคนสองคนไม่ใช่ว่าจะมีแต่แค่เมียสามคนพระราชาต้องปกครองคนทั้งประเทศถ้าข่ายความเฉลาดและปกครองไม่ได้เขาเหยียบแ่มตายหมด สมเด็จพระบรมโคดสุนทรแสดงว่าไม่เวลานั้นพระเจ้าทีนมีความรู้สึกว่ากรรมนี้ไม่เหตใครแน่ต้องมีน้รพนา,างมังคดียาธรรมแต่ว่าถ้าเราจะใช้กำลังหกักหานเข้าสอบสวนและกำลังพระโทสะตั้งท่าวางอำนาจนามาังคดียาต้องไม่รับแน่เมื่อเธอไม่รับ คนที่ลงมือทำก็ไม่รับพ้าผู้ถูกกระทำก็ตายไปหมดแล้วเราก็หาหลักฐานอะไรไม่ได้ mm hmm. เป็นนวานางสามาวดีจอมใจคือว่าเป็นที่พึ่งขององค์ก็ต้องตายเปล่าเพราะมีหญิดห้าร้อยเราจะต้องทำใจดีสู้เสือทำไปยิ้มแย้มแจ่มใสก็เรียกว่ามายาางสัตว์ มายาการะสับนี่กลัวก็ทกกัองทำเป็นเหมือนไม่กลัวโกรธต้องทาเป็นเหมือนไม่โกรธเสียใจต้องทําเป็นเหมือนไม่เสียใจต้องมีกําลังใจเข้มแข็งต้องทําได้พระองค์จึงได้ทรงทาพระพักเฉยๆแล้วพูดกับบรรดาเหล่าอมายข้าราชบริพารที่แวดล้อมอยู่ในที่นั้นเป็นธรรมดา เรื่องใหญ่มันเกิดขึ้นทุกคนก็ต้องมาแวดร้อมพระราชาเวลาประสาทไหม้ก็ต้องช่วยกันใครมีงานก็ต้องทิ้งแล้วไ่ช่วยกันพระราชาลงวิ่งมาแล้วคนอื่นไม่วิ่งก็เจ๊งแล้วองค์จึงได้ทรงตรัสด,ดังๆว่าแม้กรรมนี้ใครทำนะมันช่างดีแสนดีเอกความจริงพนางสามาวดีก็ดี หญิงตั้งห้าร้อยคนดีที่มีชีวิตอยู่เราไม่ได้มีความสุขเลยจะสังเกตได้ว่าเธอเอาใจออกห่างอยู่เสมออันดับแรกเอาใจออกห่างเจาะฝาดูคนข้างนอกแสดงว่านางนี่มีจิตก,กำาเริบในด้านด้านกามารมณนิยมกามารมณ์เป็นเครื่องยิ่งใหญ่เราให้แล้วเท่าไร่เธอไม่พอ ยังจะเอาใจจดจ่อหาคนข้างนอกเข้ามาอีกนี่เป็นข้อที่หนึ่งแล้ข้อที่สองเธอเอาพินเขาเอาเอางูเข้ามาใส่ในพินเพื่อจะล้างชีวิตเราให้ตายข้อที่สามเรื่องไก่เราจะให้แกงไก่กินกับเหล้าแต่เธอนั่นเล่าบอกว่าฉันไม่ทำถ้าบอกให้ทำถวายพระเธอทำ นี่มันก็เป็นเรื่องแปลกเราต้องหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาที่เป็นนางสามาวาดีกับหญิงห้าร้อยอยู่ไม่ได้มีความสุขเวลาที่ฉันเป็นนอนที่ตำหนักนั้นเมื่อไรใจฉันก็ไม่สบายต้องนอนหวาดระแวงอยู่เสมอหลับไม่สนิทคิดว่าจะมีอันตรายเมื่อไรก็ไม่ทราบฉะนั้นการที่บุคคลที่เผานางสามาวาดีพร้อมหญิงห้าร้อยนี้ ฉันคิดว่าจะเป็นคนที่มีความรักในความเมตตาปราณีในฉันฉันปลื้มใจมากถ้าหากว่าฉันจะลงออกคําสั่งสั่งให้ประหารหญิงห้าร้อยนี่เพราะการที่ระแวงสงสัยเขาเชาบ้านก็กระหานอินทาได้เพราะเหตุผลใดๆดที่กล่าวไปเขาก็มองมาเห็นฉันก็เป็นคนเสียเวลานี้ฉันสุขใจแล้ว เพคนที่มีความนั่นใจเพ็งแก้วสายสะอาดปราทจากวันหวังดีกับฉันเขา,าทำทําให้ฉันสบายใจตอนนี้ไปฉันยันหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขอยู่ตลอดเวลาแต่ก็าไม่ทราบว่าใครหนอเป็นคนทําถ้าทราบแล้วจะมอบรางวัลให้เป็นกรณีพิเศษพอท่งนกล่าวจบท่านพูดดังๆ เวลานั้นบรรนางบางคณิยาเย็นฝ้าอยู่ใกล้ๆจรึงเข้าไปกราบแทประบาทของรองของของพระองค์แล้วยังกล่าวว่าตำอันนี้หม่อมฉันทําเองพระพุทธเดียวค่ะทั้งนี้เพราะว่ามีความปรถน้มีความกระตัญญยูรู้คุณในพระองค์แล้วก็แต่สายความเมตตาปราณีจอะองค์จึงมีความสุข เห็นว่าอีหญิงห้าร้อยคนนี้มันคิดเนอกใจจะฆ่าพระองค์ตามที่หม่อมฉันกราบถูนแล้วและพระองค์ก็ทรงทราบแล้วถึงผลนี้การกระทําฉะนั้นหม่อมฉันอดใจไม่ไหวถ้าพระองค์ต้องตายไปในหม่อมฉันก็หมดความสุขจะมีแต่ความทุกข์ยิ่งเสี่ยงกรรมกระทําลงไปจะฆ่าเพื่อพระองค์โดยแท้ พระเจ้าเทีนทรงฟังก็สตัแสดงห้การดีใจปราบเรื่มยิ้มแย้มแจ่มจใสว่เอเออพี่คิดแล้วว่าคงไม่ใช่ไครนะต้องเป็นน้องแน่ที่มีความหวังดีต่อพี่ยิงมอบรางวัลให้เป็นกรณีพิเศษจะแต่งตั้งเห้เป็นเอกอัครมเหสีหรือเปล่าก็ไม่ทราบอัครมเหสีน่นเป็นแล้วแต่เอกก็ไม่เอกไม่ทราบ เพราะยังมีพระน,นางวาสุนัาตากท่านเลยโอ์นี่เงียบสงัดไม่มีเรื่องมื่อรวมความว่าจำรายกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปรางวัลใหญ่จะมีกับเจ้าและญาติของเจ้าถ้าเจ้ามีญาติเท่าไราประกาศให้มาให้พร้อมกันจะมอบรางวัลให้เป็นกรณีพิเศษสะดับเธอนี้ก็เช่นเดียวกันจะแต่งตั้งเป็นเอกอัครมเหสี เป็นสตรีผู้เลิศในประเทศนี้อารบันดาท่านพุทธบริษ,ษัทมองดูเวลามันก็หมดเวลาที่จะพูดเรื่องราวนี้พอด,ดีตอนนี้ไปก็มาคุยกันนเรื่องกฎคงกรรมพวกท่านที่ฟังมาแล้วนี่อย่าฟังเฉยๆนะสำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักภาวะพณิพานจิตใจเข้าถึงปนิพานธ์ ยงใช้กำลังขออาตีต่างสีญญา่านถท่าหักสามารถทำได้เวลาฟังเรื่องราวอะไรก็ตามฟังเทศก็ดีฟังเขาพูดก็ดีควรจะใช้วิชานี้ทบทนวนมาเสมอว่าสิ่งที่แล้วเขาพูดมาเป็นมีสภาพไปยังไงมีความจริงไปยังไงคนนั้นหลายเหล่านั้นมีโรคร่างหน้าตาไปยังไงกรรมที่เขาทำทำประเภทไหนให้ทราบผล ถ้าทุกคนฝึกว่าอย่างนี้จะมีการคล่องตัวและก็จงจำไว้เสมอว่าพน,นางสามามาดีกับหญิงห้าร้อยเป็นคนดีแต่ต้องถูกเผาดีแสนดีก็ผูกเผาดีแสนดีก็ตายดีแสนดีก็ถูกกันแกล้งสำหรับคนยำอย่างนามนาคนิยากลับได้ดีมีความสุขในการการเชิดหน้าชูตาจากพระราชา นี่มันก็เป็นไปได้นะทั้งอดีตที่ทั้งอดีตที่แล้วมาก็ดีในปัจจุบันก็ดีมันก็มีอย่างนี้ได้คนเลวแสนเลวจะผู้ใหญ่เห็นว่าดีอย่างนี้มีถมไปคำว่าผู้ใหญ่ไม่ได้หมายถึงทางราชการนะ <c oughs> หมายถึงคนผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับพวกเราเราท่านอาจจะมีการเข้าใจผิดเพราอการประจบประแจงของเขาฉะนั้นบรรดาเหล่าเราผู้ธบริษัท ยังเป็นสาวกพระองค์สมเด็จประทรงค์สวัสดิโสภาคจงคิดไว้เสมอว่าการเกิดมีร่างกายนี่มันไม่ดีร่างกายของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่เรื่อยไปทุกวันมีการพัดพร่จากของรักของชอบใจมีการป่วยไข้มาสบายเป็นเครื่องนิตรรนบันทอนอย้อนชีวิตเราจะต้องตาย เราจะปรารถนาอะไรก็าการเกิดต่อไปทําใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปมมศาสนาทรงตรัสว่าสัพพปาปาสัสสะกระนังละความชั่วให้หมดกุศลสูบปัสมาัานทำแต่ความดีระจิตตะประโยชน์ปันญังทําจิตใจใผ่องใสจากกิเลสและองค์สมเด็จพระบรมโลกที่เขาทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด อนมีองค์สมเด็จพระบรมสุโคตรัสเหมือนกันเขาว่าถ้าทําได้อย่างนี้แล้วเราจะไม่ต้องเกิดต่อไปขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์กด็ดีเป็นเทวนายคนดีเป็นพรหมกด็ดีจะไม่มีสมรับเราเนื่องอบายภูมิไม่ได้พบกันแน่การเกิดเป็นสัมโนกเป็นสุรกายปฏิฉันไม่มีแน่มีทางเดียวก้าวหน้าเข้าไปหา,านิญญาณ ดันั้นอันดับตนของบรรดาท่านพระบริษัททุกท่านที่เป็นพระเป็นเลนอุบาสกอุปัติการตั้งใจคิดว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงการนินทาว่าร้ายกันการแกล้งเป็นของท่านบรรดาของการเกิดมาทํากิดให้เป็นสุขกําจัดความทุกข์ดยการเข้าถึงพระไตรสนาคมทั้งสามารายการคือพระพุทธธรรมประสงค์เป็นทีพึ่ง ถ้าใจเข้าไปถึงศีลทำศีลประจําจตัวให้บริสุทธิ์ผุดพองคิดใจว่ากิจใดที่เราจะต้องสนองคุณพระเจ้านั่นคือหวังมริพานตั้งใจไว้เสมอว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรทโลกไม่เป็นที่ต้องการสําหรับเราเราต้องการอย่างเดียวอนิพพานแล้วก็พยายามบาดประหายความโลภด้วยกนานุาติกรรมฐานบาดประหายความโกรธด้วยพรมยานสี่ ทำลายกิเลสตัวดีคืออุปาทานการยึดมัน่นถือมั่นด้วยปัญญาคิดว่าการเกิดมาไม่มีผลอรรบ,บันดาท่านพุทธศาสนนิกชนท่านญาณบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี